คันนี้เป็นรถเป็นรถปี สองพันสิบสอง ปลายปีแล้วค่ะ เป็นเวอร์ชันที่สองนะคะ ช้อยเวอร์ชันที่สองค่ะ
นี่ แล้วก็แผงสวิตช์ไอ ระบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นลายแกรนิโต้จะออกสีดำๆอย่างนี้เลยนะ นะครับ นี่เลยนะครับสองนี้เลยก็สวยหรูดีนะครับ ดูสปอร์ตดีนะครับ
พวกลายเส้นต่างๆที่เป็นสีดำเดินด้ายแดงอันนี้มาจากโรงงานนะคะ มาจากโรงงาน ตัวเบาะของเขาก็จะเป็นสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะคะอ่ะตัวเบาะตรงนี้ก็จะเป็นที่เป็นรอยพับจีบๆย่นๆนะคะนี่แต่ว่าตรงพรมกระดุมอันนี้คือท่านเจ้าของเดิมเขาปูเอาไว้นะคะนะก็สภาพยังสวยงามนะคะ เข้ารูปทุกสิ่งอย่างเลยเนาะถ้าเกิดว่าใครเอ่อเอารถคันนี้ไปก็เดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ให้ใส่แม็ก ที อี ก้านยกโหลดนิดหน่อยอ่ะค่ะ มันก็จะหล่อไปอีกสไตล์หนึ่งเนาะแต่ที
ใช่อยู่ที่ชอบแล้วแต่มุมมองกันครับ
อี ใช่ แต่ ที อี ก้านยกอ่ะโดยโดยส่วนตัว คิด